โอ้ย โอ้ โหมาตัวนะครับปลากายครับ โอ้สิ่งใหญ่เลยครับเนี่ยติดเบ็ดเก่าครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้นะครับอยู่ข้างหลังครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้ไม่ยอมขึ้นครับยังไม่ยอมขึ้นครับ โอ้ โอ้ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ใหญ่จริงๆครับ ดูนะครับขาวในน้ำนะครับ โอ้ ลุ้นระทึกนะครับตัวนี้ โอ้ตักไม่เข้าครับ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ตักยากครับตัวใหญ่ครับ หัวชนสวิงก่อนครับผม โอ้ น่าจะประมาณแปดครับตัวนี้แปดโลน่าจะได้ โอ้ใหญ่มากครับ โอ้โห โอ้ เปียกคนเลยครับ โอ้โห นี่ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ คนก็เปียกครับเนี่ย โอ้ ยกให้ดูครับ โอ้โห big จริงๆครับตัวนี้ size big เลยครับ น่าจะมีแปดโลครับตัวนี้ นี่ครับมาดูความใหญ่ของตัวนี้นะครับ เล่นเอาผมเปียกทั้งตัวเลยครับปลาตัวนี้นี่ครับ โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย นี่ครับ ปลากายก็จะมีเนี่ยครับ ตัวนี้ประมาณห้าห้าหรือหกสองสี่หกเจ็ดจุดนะครับตัวนี้เจ็ดจุด ดูความใหญ่นะครับดูเทียบตัวกับตัวผมนะครับเนี่ยโอ้โห มาดูครับ เบ็ดโชกุนนะครับเนี่ยครับเกาะเข้ามุมปากนะครับ นี่ครับเข้าปากเหนียวตรงนี้ครับเดี๋ยวแกะเบ็ดให้ดูนะครับ นี่ครับ เบ็ดโชกุน เอ็น สามสิบ ศูนย์จุดห้าศูนย์นะครับ นี่ครับเบ็ดโชกุนนะครับไม่มีอาการเหยียดนะครับเนี่ยครับ ถ้าเข้าเต็มวงจะเหยียดยากเหมือนกันครับ แต่ก็ใหญ่ๆก็ไปหลายตัวเหมือนกันครับบางทีเหยียดสี่ห้าตัววันหนึ่ง นี่ครับโอ้โหเล่นเอาเปียกทั้งตัวนะครับผม นี่ครับความใหญ่ของปลาตัวนี้นะครับ โอ้น่าจะมี เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดโลได้ครับตัวนี้นี่ครับ โอ้ใหญ่มากครับ เปียกทั้งตัวแล้วครับตัวนี้ ตัวเดียวเอาเรื่องเลยครับ